สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะนมสาว ผมบอกเลยนะครับว่าที่เนี่ย private มาก แล้วก็ผมรู้สึกว่ามาที่นี่เราก็จะได้ซึมซับบรรยากาศกับทะเลแล้วก็ภูเขาแบบสุดยอดเลยมาตามมา แล้วซึ่งทุกวันเสาร์นะเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรปาร์ตี้แบบว่าเป็นไอ้ตลาด market ตลาดริมหาดอะทุกวันเสาร์ตรงนี้ที่หาด300ยอด ซึ่งหาดที่นี่อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ใช่ปะใช่ใช่ใช่ประจวบ
อืม ปราณบุรี
ประจวบไม่ใช่ปะ
ปาน ปาน
ประจวบ
ปราณบุรี ก็ทางเข้ากูเห็นปานเขียนปราณบุรีอยู่
ปานอะไร ก็ประจวบแหละปราณบุรีกับประจวบเดียวกัน แล้ววันนี้ที่ผมมานะ เป็นวันแบบวันธรรมดา วันนี้วันที่2เอ้ยวันที่3วันที่3ใช่ไหม
เออ
คือมันเป็นหลังวันปีใหม่คนก็เลยอาจจะไม่เยอะ แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกคือ พอคนไม่เยอะเหมือนกับว่าเราอ่ะได้อยู่หาดแบบส่วนตัวเลยนี่ตามมานี่เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเศร้าคืออะไรรู้ไหมคือถ้าเกิดเราแพนกล้องไปนะ เราก็จะเห็นว่ามันหาดมัน private มากถูกไหมแต่ว่าสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ
อืม
เขาก็มากันเป็นคู่ไงนึกออกปะเนี่ยดูดิเขาก็หยอกล้อกันในทะเลอ่ะเราอะ
เออเออ
มากับใครนี่มากับนี่ <laughs> อยู่หลังกองขยะด้วย
เอ๊ะ
พาไปเที่ยวดีกว่านี่หาดแบบ private มากนะทุกคนผมจะบอกเลยว่าหาด300ยอดนี่คือ สุดยอดของความสวยเป็นอีกที่หนึ่งที่คนหลายๆ คนน่าจะไม่รู้จักนี่หาด300ยอด
อันนี้เขาเล่นกับพ่อ
with my brother อะไรนะ
เขามากับพ่อ
มากับพ่อเหรอ
เออได้อยู่นะ
ไหนดูดิ
เอาไงอ่ะฮะ
เอาไง
เอาไงอ่ะ
พ่อจริงเปล่าพ่อ ของลูก
ได้อยู่นะเอาไงเอา
ไปคุยเปล่าไปคุยเปล่าทำคอนเทนต์เปล่า
คุยไม่รู้เรื่อง <laughs> ภาษาไทยยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย
สวยเปล่าหาด300ยอด คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นว่าบรรยากาศของหาด300ยอดมันดีมากทุกคนนี่ดูสิ แบบว่าคนไม่มีเลยอ่ะ ชิลมาก ใครที่ชอบแบบว่าหาดส่วนตัวแล้วแบบคนไม่เยอะหาด300ยอดเนี่ยตอบโจทย์กับทุกคนมากๆ แต่ถ้าใครแบบอยากมาหาดแล้วได้เดินตลาด market ด้วยถ้ามาทุกวันเสาร์มันก็จะมีตลาด market แล้วถ้าใครอยากจะมาแบบหาด private เลยเนี่ยคือหาด300ยอดเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์กับทุกคนมากๆนะครับโอเค นี่ก็เป็นคลิปแรกที่อยากจะทำลงในช่องของตัวเองนะครับคิดว่าปีนี้ก็อยากจะทำลงในช่องของตัวเองไปเรื่อยๆก็อยากจะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ